พร้อมแล้วครับ
เกมท้ายเดี๋ยวกล้าไปเร็วอีกอะ
พี่ผมจะไม่ตายไวครับมีคนไหมเหรอพี่เมืองนะ
เฮ้ยมี
มีเหรอพี่
เฮ้ยท้ายหมู่บ้านกล้าหนึ่งคน
บ้านฟ้าบ้านฟ้า
ใช่ทีเอฟอะทีเอฟ
ปืนไหนปืน
พี่เบสเอามัน บ้านฟ้า
เฮ้ย SLR บ้านนี้มี SLR นะ
เขาทำมาทำไมพี่สองที่นั่งเนี่ย
ทำให้กล้าซื้อ
ไอ้นี่กระบอกอะไรเนี่ยเมือง SLR เหรอภัยร้ายกำลังคืบคลาน
โอ้วงเราเนี่ยเหรอพี่ เฮ้ย
นี่เลยมีรถ2 คันพอดีเลย
แล้วใครยิงเหรอพี่เมื่อกี้
น่าจะเป็นคนอื่นวงเราใกล้มากเลย
ไอ้คันอยู่ไหนพี่
คันอยู่ตรงพี่เบสอะเอกมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ผมโมโหเลยนะอย่างเงี้ย
ในบ้านในบ้าน
โหปะล่ะโหปะล่ะ
โมโหเลยพี่โมโหเลย โอ้ย
โหปะล่ะ
เชียแล้ว
<laughs> ไซโค เมื่อไหร่จะจอดเนี่ย โอ้
เฮ้ยมีคนขับบักกี้มาข้างหลังเรา เอาดิ มันขี่มอเตอร์ไซค์หนีอยู่แล้วพี่เอก
มาแล้ว
มันขี่มอเตอร์ไซค์หนีอยู่แล้ว
พี่มันยังมีเพื่อนมันอยู่คนนึง
ทิ้งเหรอทิ้งเพื่อนเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่แต่ทิ้งไปเลยก็ได้พี่ สวย
ไอชุดเหมือนกันเลยด้วยว่ะ
เอาวะ เอ้าทำไมมันมาตายตรงนี้อ่ะพี่
ไอ้นี่มันมาจากไหนไม่รู้เหมือนมัน snipe มันแหละ มันแบบว่าขับรถมาเคมา
เฮ้ยยังอยู่ในบ้านหล
เอายังมีอีกเหรอั
งอิฐบ้านหลังอิฐแดง ยังอยู่
ตายแล้วแต่ละไอ้ตัวไกลอ่ะ เหลือไอ้ตัวใกล้ มันตายมันตายมันตายไอ้บนบ้านตายแล้ว ชุบเลยชุบเลยตายหมดแล้ว
แต่ผมไม่มียาแล้วเนี่ย
ไม่มีเหมือนกัน มีแต่ยาน้ำให้เอาไหม
ยา
พี่เบนมียาไหมเนี่ย
มีอันเดียว
เดี๋ยวไปดูไอ้ศพบนให้ไอ้ตัวไก่ไอ้ตัวหมวกสาม ไอ้นี่ก็ไม่มียาว
เอาละ
เฮ้ยมีสามอัน
รถส้มอยู่ไหนวะ
อยู่ที่ผมพี่
พี่เอฟ
ผมเอามาเก็บยาไปเผื่อ
พี่เบสมาพี่เอกมา
พี่เอกมีเบนเดดวะถ้ามีเดี๋ยวเราสลับกันขับนะ
ช่วยกันดันไปได้
อ๋อวงอย่างใกล้ เดี๋ยวมันต้องข้ามสะพานด้วยไหมเนี่ย
ดัน
ติด
สะพานอยู่ซ้ายพี่
พี่เอกน้ำพี่น้ำ กูจะฟาร์มรถเขาก่อนวะพี่
เอาวัดดิฟว่ะดิฟโลผิน
เฮ้ยโคตรเท่
โคตรเท่
ว่าฟาร์มรถเขาพี่ ผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่
เฮ้ยรถส้มอยู่ซ้ายเอ้ยคน
ล้อหลังมันกระพริบอ่ะ
ยังมีอีกเหรอ
นี่ก็
พี่มียาปะผมขอ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
มีกล้ามีกล้าอยู่ไหน
ผมอยู่นี่
ได้หน่อย
โหบ้านนี้ยังไม่ได้ฟาร์ม
บ้านพี่เอกไม่ได้ฟาร์มเหรอ
รถเราติดป่ะพี่
ติด
มียาหน่อย
เราจะไป
หมายถึง มันติดอะแต่ว่ามันไม่ติดละ
ทำไมถึงไม่ติดอะพี่ ผมว่ามันติดนะพี่
มันมีแพ็กเกจซ่อมรถไหม
ไม่มีดิพี่แต่ตรงนี้มีรถคันนึงผมลองวิ่งไปดู
พี่เบสเอายาพี่ น่า
เอาออกมาหน้าบ้านเดี๋ยวผมเอายามาเอ้ยตรงนี้มีรถ4 คนเอาปะเดี๋ยวจะเอารถ2 คน
พี่เบสขึ้นรถผมแล้วก็พันแผลไปเรื่อย มาพี่
เอา UMP ไม่ได้ใช้กระสุนแดงแล้วเหรอ
มาพี่ พันแผลไปเรื่อยเลยพี่
มันใช้กระสุนมันเปลี่ยนกระสุนแล้วพี่
พันไปเรื่อยเลย
เชี่ยมันยิงยางล้อไม่เป็นไรสามล้อเราก็ขับได้พี่มียาไหมพี่มียาปะผมแบ่งได้นะ
พี่เบสพี่เลือดเต็มแล้วใช่ไหมพี่ขับแทนผมพี่ขับแทนผม
พอมีอยู่ปะ
พี่ขับแทนผม ไปพี่ไปตรงไปเลย
พี่จะพันข้าวเหนียวก่อนปะ
กล้ามั่นใจแล้วเหรอ
เนี่ย ไปตามมาสามพี่ไปตามมาสามผมเชื่อมั่น
รถยางแตกยังดีกว่ารถติด
ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย
รถเหวี่ยงใช่ไหม
นั่นแหละ
โอ้โห
ความยาว
ไม่ฟาร์มพี่ไม่ฟาร์มไม่ฟาร์ม
เหี้ยเลสโซน
ทันพี่ทัน
ตรงนะตรงอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวพี่ไปแล้ว พี่ขับแต่ผมกดผิด มึงอย่ากดผิดพี่
เอาว่า
ขับตรงไป
เอฟที่ฝากขับ
อีกนิดเดียวพี่เบส กดชิปด้วยพี่กดชิปด้วยมันเร่งความเร็ว
พี่น้ำมันหมดพี่เอก
เราต้องรอด
กดชิปด้วยมันจะ กดชิป
น้ำมันหมด
เฮ้ยปล่อยไหล
ด้วยพี่ นั่นน่ะอีกนิดเดียว
มันเร่งเครื่องมันเร่งเครื่อง
ดับเครื่องชนดับเครื่องชนเฮ้ยไงรถ
อันนี้ไม่เอาอะพี่เอก
เฮ้ย
เราโชคดีเราเจอทั้งน้ำมันเราทั้งรถ
รอดตายรอดตาย
พี่เบส
เลย เอกพันไว้ก่อน
ขวานั่นเลยนั่นเลยบ้านนี้บ้านนี้ดีกว่าขวาขวาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของหน้าไม่ใช่ข้างหน้าไม่ใช่ข้างหน้าพี่ผมไปแล้วพี่พี่เบส พี่เบสอย่า
กล้ามัน3 คนกล้า
ใช่พี่มันสามคน คือเราไม่มีเรื่อง
ฟัก
พี่ออกมาทางซ้ายหน่อยพี่ออกมาทางขวาหน่อยอย่าไปบ้านนั้นพี่
ขวาหน่อยเนี่ย
ตรง
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่
นั้นอยู่ 3 คน
ตายตายตาย
มันอยู่โกดังเหรอ
หายากก่อน
พี่เอกข้างหน้าพี่เลย
เพียบเลย
เสียซีโฟสัตว์
พี่รอ
พี่รถเราอยู่ไหนเมื่อกี้รถเราอยู่ไหน
ดัก
รถเราอยู่ตรง
เชี่
เฮ้ยขับ
นู้นเลยกลาง
ยมันไปแล้ว
รถไปแล้ว
ทุ่งตรงนู้นเลย
ฮะ พี่เพชรมันขับมาหาเราน่ะ
ตามมาล่ะ
ตามคันนี้เนี่ยพี่ เราหาเรือไหม
พี่มีรถ
เพียบ
เรือตรงนี้มีเรือ
สูสียิงได้
เรืออุ้ยเจ็บ
เรือมานี่มีเรือ
เฮ้ยกล้าข้างหน้า
ไม่น้ำมันมันหมด พี่ยิงมาทางผมนะ สวยมีคนนึงมีคนนึง
โอ้โหเจ็บก็เจ็บตรงนั้นแหละตรงนั้นเลย
ไอ้
เพื่อน
ตรงนี้มีเรือมาเรามาตรงเรือได้
เจ็ดเค
เย้
ไอ้สัตว์โคตรเท่เลยเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยยังมีอีกมีอีก
เอายามันก่อนโอ้ยามันก่อน ตรงนี้มี คนละอันพี่คนละอันตรงผมเนี่ยตรงผมเนี่ยตรงผม
ตรงผมตรงผม
ตรงผมพี่เร็วเร็วเร็วพี่ไปแล้วพี่ เก็บยาไปด้วยพี่เมื่อกี้
เชี่ยยังลุ้น
พี่มาเร็วพี่มาเร็ว
โคตรสวยเว้ย
มันขึ้นยังไง
ไงวะ
ขึ้นมาขึ้นอีพี่กด
ไอ้สัตว์ ไป
ข้างๆพี่กดข้างๆ
เดี๋ยวมันอยู่ใต้เรือ
เร็วเร็วเร็ว
มันขึ้นไม่ได้
พี่เบส
ขึ้นมาก่อนพี่
กูโลกกูโลก
ดูสีแบบเล็กแบบ
เจอคนเหรอพี่
ใช่
ซ้ายยิงพี่ลบตรงนี้นะ
มันยิงพี่ตรงไหนอะ
พี่
ผ่านปะ
สะพานเหรอ
เบสมันอยู่สะพานพี่เบส มาพี่ ออกซ้ายหน่อยพี่ออกซ้ายหน่อยพี่เบส
สะพานเจ็บสะพานเจ็บ
ออกซ้ายพี่ออกซ้าย โอ้
มันเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
Today your ass gonna die, bitch.
หน้า รถหน้ารถ
Say goodnight, motherfucker.
I'm dying. Help me.
เฮ้ย
หลังก็ยิงว่ะ ฉลมเตอะสมึง เติมเตอะตุ่มมุม เชี่ยแล้วไม่มีนู่นนี่นั่นเลย มีแต่ยากระสุนก็หมด
มีอะไร
ปะวิ่ง
อยู่ข้างล่างกัน มาตรงผมด้วย ขับรถ
ไตกีฬาไปขับรถลงเรือ
พี่น้องมันเหยียบเรา
สวนปะล่ะ
ตายตาย
เอ้ยลง เฮ้ยมันเอารถมามอบมันเอารถมามอบ
เชี่ยเจ็บสัตว์
ลงมาพี่ เบสมียาปะ พี่เบสพี่เบส
พี่เบนมียาเปล่า
มันเจ็บมากเลยนะพี่อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย ไปเลยทุกคน
ไม
ไม่เป็น่ไร เรา
ดีนายดีนาย
ไว้เกมหน้า
ไม่
มันอยู่ข้างบนกันอ่ะมันอยู่ข้างบนกันอ่ะ
เห็นแล้ว130
โอ้ยสวยพี่
อุ้ย
เจ็บ
มันเจ็บหนักมากไอ้หมอนนั่นเนี่ย
สองตัวเลยเจ็บสองตัวเลย เฮ้ยมีข้างหลังเราพี่
สวยก้า
สองตัวเลย
ไปสองตัวสองตัว
มัน line up เหรอ
ยืนซ้อนกัน
ไอ้บนยอดเนินนี่มันกวนจังวะ พี่เอก เห็นแล้ว
กล้ากำลังทำภารกิจอยู่กำลังทำภารกิจ กำลังทำภารกิจอยู่
มันอยู่บนยอดเลยพี่ไม่ยอดมากอะตรง
อยู่บนยอดพี่ ไม่นะพี่ สวย
เอาว่ะเอฟได้บัฟแล้ว
เฮ้ย
ไอ
โอ้ย
ไอ้ข้างบน
เฮ้ย
เอ้า
โอ้
เอ้ย
ยิงไม่โดนเฉยเลย
สวยงามแล้วพี่สวยงามแล้ว
โอ้มันลุมอ่ะ
ไอ้ทางขวาจะยิงอยู่